สวัสดีครับผมต่อนะครับ มีรถเข้าอีกหนึ่งคันครับ C24-1 รถลูกค้าเก่าครับเข้ามา service ช่วงล่าง ล้าง ทำกันน้ำ ทำสี ทำชุดไฟกันน้ำ แล้วก็ เปลี่ยนโช้ค เป็นตัวนี้ ล้างช่วงล่างทั้งหมดครับ เพราะว่าลุย มาเละเลย พวกทรายเข้า แล้วก็แก้ ขาเกียร์ข้างหลัง ทรายน่าจะเข้าเกียร์ ได้ยินเสียงไหม แก๊สแก๊ส มันจะดังกึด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  ครับเดี๋ยว แก้ไข ล้างทั้งหมด อันนี้ผมล้างไปแล้วนะ เอาชุดไฟไปเป่าลม อันนี้ก็ล้างน้ำ ตอนแรกมาเปื้อนมาก นี่อีก ตอนแรกมาอย่างเปื้อนเลย ตอนนี้ผมล้างไปแล้ว ล้างภายนอก เดี๋ยวรื้อล้างภายในอีก นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆเสร็จจะถ่ายดูอีกที แล้วก็เดี๋ยวมีถ่ายระหว่างทำด้วย นะครับ ตอนนี้ก็รื้อเกียร์ออกมาแล้ว เดี๋ยวล้าง เฟืองเกียร์ยังปกติอยู่ครับ แต่มันโดนทราย ขา ตัวนี้มันเลยฝืด ตัวก้ามปูเข้าเกียร์เนี่ย เดี๋ยวต้องล้างครับ ทั้งระบบ แล้วก็มีคานหน้าครับ เฟืองขับหน้า น็อตตัวหนอนมันคลาย มันเลยมีระยะฟรีเยอะ แล้วก็ เฟืองขับหลัง อันนี้คลายเยอะเลยครับ หมุนฟรีเลย ล้อไม่ปั่น น็อตตัวหนอนมันคลายเยอะ เดี๋ยวล้างแล้วก็เดี๋ยวประกอบอีกทีครับ เดี๋ยวให้ดูอีกที อันนี้เดี๋ยวต้องใส่กันคายด้วย จะเอาให้แน่นที่สุดนะครับ แต่ถ้ามันเสียครั้งหน้านี่คือต้อง เปลี่ยนยกเฟืองเลยนะ เพราะว่าถึงแม้จะใส่กันคายไปเนี่ย มันก็มีโอกาส ที่จะมีระยะห่างแล้วก็ รูดได้เหมือนกัน ครับเดี๋ยวประกอบใกล้ๆเสร็จจะได้ดูอีกที เดี๋ยวล้างก่อน ครับ เสร็จเรียบร้อยครับคันนี้ กลับมา ทำสีใหม่ เปลี่ยนบอดี้ครับทำสี ใส่กระบะเลด ส่วนไฟหน้านี่ผมแถมไปนะครับไฟหน้าติด ทำปลั๊กแยกไว้ตรงนี้ ข้างหลัง ข้างใน ไม่อยากให้มันติดก็ถอดปลั๊กนี่ครับปลั๊กนี้ นี่คือปลั๊ก ไฟ สำหรับใช้ในระบบวิ่ง ส่วนนี้เป็นปลั๊กไฟหน้า อันนี้มาเปลี่ยนโช้คด้วยครับ เปลี่ยนเป็นโช้คอลูมิเนียม สีแดง โช้คมันค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มา แก้เกียร์เข้าไม่ได้เพราะว่าทรายมันเข้าไปเยอะตอนนี้ก็รื้อล้างเรียบร้อยครับล้างเกียร์ ล้างคานหน้าคานหลังล้างเฟืองท้ายหมดเลย แล้วก็ล็อก ใส่กันคายล็อกใน ชุด หมดแล้ว ในชุดของเฟืองท้ายใส่ กันคายหมดแล้ว ส่วนตรงเพลากลางนี่ไม่ได้ใส่นะครับกันคาย อันนี้มันจะขันง่าย ถ้ามันหลวมก็ขันได้ครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ถ้าใส่กันคายไปเนี่ย มันมีโอกาส ที่มันจะหลวมเอง แล้วถ้าโดนกันคายเราจะขันอัดเข้าไปไม่ได้ละ มันจะเสียเลย อันนี้ถ้ามันหลวมก็ขันเข้าไปครับ เนี่ย ขันง่ายครับตอนนี้มันอยู่ข้างนอก ที่ใส่กันคายคือข้างใน เฟืองท้ายเนี่ย ทั้งหน้าทั้งหลังเลยจะใส่ไว้ โช้คตัวนี้ยุบไม่ติดนะครับ ยุบสุดไม่ติด แต่ถ้าเอียง แบบนี้ มันจะเลี้ยวแล้วติด ตรงบังโคลนครับ ถ้าจะเอาทรงนี้ ถ้าจะไม่ติดต้องปาดซุ้มออก ที่มันติดเพราะว่าล้อมันใหญ่ด้วย อันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมส่งครับเสร็จเรียบร้อย ก็มีประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับน่าจะหมดแล้ว ที่ทำไป พวกแขนลิงก์นี่ต้องขยับใหม่นะครับเพราะว่าเปลี่ยนโช้ค โช้คหน้านี่หูบนผมแปลงใหม่นะครับ ขัด ตะไบออกให้มันบาง เพราะว่า ถ้าใส่แบบเดิมๆเนี่ย นี่ครับหนาๆแบบเนี้ย มันจะมี2ชั้น นี่ครับ เห็นไหมมันจะมีอยู่2ชั้น ชั้นบนตรงนี้เนี่ยผม เจียออกให้มันบาง ให้เหลือเท่าชั้นล่างเนี่ย ถ้าไม่เจียเนี่ยโช้คมันจะยื่นออกมาหาล้อ แล้วเวลาเอียงแบบเนี้ย ล้อมันจะไปเบียดโช้ค ก็มีประมาณนี้ครับคันนี้ เดี๋ยวเตรียมส่ง เสร็จเรียบร้อยครับ C24-1 เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ มีรถเข้ามาอีก1คันครับมาแก้ช่วงล่าง แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับไปละ